เงินมันอยู่ในอากาศ เจ้าของบริษัทพุ่น มาร์คพุ่นเขาอยู่ต่างประเทศพุ่นเนาะครับ เฮานี่อยู่ประเทศ ที่ว่าอยู่นำกันเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ในประเทศเดียวกันเฮาต้องแบบต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะอย่าไปย้านกันได้ดีครับพี่น้อง บางคนฮู้บ่อยากบอกหมู่ย้านหมู่มาเล่นมาเฮ็ดนำ คือสำหรับผมเราอยากให้หมู่นะมาเฮ็ดนำกันเลยมาเล่นนำกันหลายๆจั่งสิช่วยดันกันนะครับผลักดันช่วยกันสร้างช่วยกันแล้วก็เฮ็ดให้ เพจให้ช่องของเฮาเนี่ยโตไปนำกันนะครับ ได้เงินนำกันว่าง่ายโลด มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดครับแต่ว่าสิเป็นอัดวิดีโอนะครับกินไปคุยไปตามสไตล์ไอ้ตามสไตล์ช่องพ่อบ้านพาซิมมื้อนี้พาซิมตำบักหุ่งกุ้งสด แล้วก็ ผมก็มีแนวนะครับสิมาเว้า แล้วก็มาแนะนำ พี่ๆน้องๆนะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเป็นการสอนหรอกเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้แบบ อันนี้มากมายเนาะบ่ได้เก่ง กินไปเว้าไปมา มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ Facebook เรียว กำลังดังครับนะครับตอนนี้คนเล่นหลายหลาย เปิด Facebook ขึ้นมาเนี่ย จักมันคลิปไผเนี่ยเต็ม Facebook คลิปแต่คลิปเดียว นะครับ จักสิเบิ่งไผเนี่ย หลายครับอีหลี เพราะว่า เป็นหยังคนก็เล่นหลายเพราะว่าคนมองว่ามันเป็นโอกาสนะครับมันสร้างรายได้ได้ คนก็เลย คนก็เลยเล่นหลาย กระแสความนิยมหลายนะครับ มันจะมีพวกนักครีเอเตอร์ดังๆเขาเอารายได้มาเปิดโชว์นะครับเป็นการล่อตาล่อใจให้คนอยากมาเล่นอยากมาเห็นนำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คือง่ายๆแบบคนเขามาเห็นหลายคนกระโดดเขามาเล่นตัวนี้หลาย บางเพจ คนนี่ติดตามหลายได้ครับแต่ว่าเวลาอัพคลิปไปบ่มีคนเบิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผมก็เลยมีเนี่ยมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับสามารถแชทเข้ามาสอบถามได้เว้าได้นะคันใดผมเว้าบ่ถูกนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้แบบเป็นมืออาชีพหยังขนาดนั้นก็อันนี้คือจากประสบการณ์โดยตรงของเลยว่าง่ายโลด เฮ็ดมานะครับมันบ่ได้แบบว่าสิ ได้หลายเป็นกอบเป็นกำคือหยังเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เอาง่ายๆ คลิปเรียว คันผู้ใดอัพลงไปแล้วผ่านเกณฑ์เงื่อนไขนะครับเนาะตามที่ผมมีเคยเฮ็ดคลิปแนะนำแล้วเข้าไปเบิ่งในคลิปเรียวสั้นผมได้นะผมมีคลิปแนะนำว่าคันผู้ใดอยากผ่านเงื่อนไขเรียวนะ เฮ็ดคลิปจังไดก็ได้นะครับ ให้มันมียอดพัน วิวขึ้นไปนะครับแล้วก็ มียอดคนเข้าชม บ่ต่ำกว่า ภายในระยะเวลาสามสิบมื้อตั้งแต่สิบคลิปขึ้นไปนะครับเนาะคือหมายถึงว่า สิบคลิป นะครับที่เฮาอัพแล้วสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ผ่านเงื่อนไขก็คือหมายถึงว่ามีคนเล่นบ่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครั้งขึ้นนะครับเป็นระยะเวลาภายในสามสิบมื้อนะ ภายในสามสิบมื้อต้องมีคนเล่นบ่ต่ำกว่าพันครั้งคุณผ่านเงื่อนไขระบบมันจะมี ลิงก์คำชวนขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ หลายคนสงสัยว่าผมผู้ติดตามหลายได้เป็นหลายพันเนาะหลายหมื่นบางคนเกือบหลักหมื่นนะแต่ว่าบ่ทันได้เข้าเกณฑ์ สร้างรายได้บ่ได้นะครับง่ายๆเพราะว่าเนื่องจากผู้ติดตามหลายก็จริงเพราะว่าอย่าอย่าเข้าใจผิดบางคนมีหมู่ในเฟซหลายนะครับพอแต่เราเปลี่ยนโหมดจาก เอ่อโหมดบุคคลธรรมดามาเป็นโหมดมืออาชีพหมายถึงว่ามันมันเป็นในค่ายเพจว่าง่ายโลดเนาะผู้ติดตามที่ว่าเป็นเพื่อนน่ะกันเนี่ยมันสิขึ้นอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าเข้าใจผิดบางเที่ยบางคนว่าผู้ติดตามหลายมันก็บ่ได้การันตีว่าเฮาสิผ่านเกณฑ์เงื่อนไขนะครับเนาะ อย่างผมที่ผมเคยแนะนำไปคือเว้าอีหลีเลยผมเฮ็ดคลิปเดียว ผมมีหมู่อยู่ในเฟซที่แรกยี่สิบคน มีคนติดตามอยู่สามสิบคน นะครับเฮ็ดคลิปเป็นเหรียญอัพไปอัพมาแต่ว่าแต่ละวิวแรกๆลองเปิดไปเลื่อนเบิ่งย้อนหลังก็ได้มีแต่ สองถึงสามพัน วิวขึ้นนะครับอัพคลิป ขึ้นนี่ยังเชีย สองถึงสามพัน วิวขึ้น ระบบมันจะส่งลิงก์คำเชิญมาเองเลยครับแค่นั้นเลยพอส่งคำเชิญมาเฮากรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดการเปิดสร้างรายได้ต่อไปเฮาก็เฮ็ดคลิปไปทีนี้ครับมันก็สร้างเงินได้เลยบางคนว่าผมพยายามเฮ็ดคักแล้วเด้อครับลูกพี่เขาแล้วหัวหน้า บ่ผ่านจักเทื่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจว่าซุมื้อนี้ คนก็เดือเขามาเล่นตัวนี้หลายนะครับการแข่งขันมันสูง บางทีเขาเห็นยอดวิวขึ้นเข้าใจว่า ว่าคนเบิ่งมันบ่แม่นบางทีมันแค่มันเห็นซื่อๆแต่ว่าเขาบ่ได้กดเบิ่ง เบิ่งคลิปเฮาหมายถึงว่ามันขึ้นฟีดแต่ว่าเขาบ่ได้กดเข้าไปเบิ่ง นะแล้วเขาเบิ่งแป๊บเดียวเขาเบิ่งบ่จบนะครับเบิ่งแค่ประมาณ สามสี่ วิแล้วปัดผ่านจังซี่ มันบ่ถือว่าเป็นการนับวิวแต่ว่ามันเป็นการมองเห็นซื่อๆนะอย่าเข้าใจผิดนะครับมา แล้วบัดนี้ ที่ผมได้มาไล่มื้อนี้ กินไปเว้าไปเนาะ ตามสไตล์ส่องพระบาทพระซิม ปกติส่องผมก็เฮ็ด แนวอยู่แนวกินนี่แหละเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงแล้วก็ เฮ็ดไปแล้วก็ อันนี้ไปนำเนาะบางเที่ยก็เฮ็ดคลิปบางเที่ยก็เฮ็ดกินบางเที่ยก็เฮ็ดคลิปให้ความรู้แหน่แนะนำแหน่ วิธีการต่างๆเนาะ ผสมผสาน บ่ง่ายๆแบบเป็นคลิปทั้งแบบ ทั้ง entertain ทั้งแนะนำวิธีการเฮ็ดอาหารบางเที่ยก็ให้ความรู้นะถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็ สิมีสาระพร้อมนะครับบ่ได้แบบว่ากินอย่างเดียวเนาะบ่ง่ายๆซั่นเนาะ สิมีสาระมีหยังมีเนื้อหาเบิ่งนำนะครับเพื่อน แต่เบื้องต้นแล้วมื้อนี้ที่ผมเว้าเมื่อกี้บ่ทันจบ ก็คือว่า สิ่งแรกเลย ที่สิเฮ็ดให้เขาหยุดเบิ่งคลิปเฮานะครับ คือเรื่องที่ผมเคยแนะนำไปคือเรื่องเรื่องเนื้อหาสาระ สังเกตเบิ่ง คันนั้นใดเพราะว่าคนเฮ็ดหลายมีการแข่งขันหลายนะครับ มีครีเอเตอร์หลายเพราะว่าเปลี่ยนโหมดจาก Facebook ส่วนตัวเป็นโหมดมืออาชีพตอนนี้คนเขามาเรียนหลายเปิดแข่งกันหลายนะครับบางคนก็บ่ทันได้ผ่านเกณฑ์แต่ว่าพยายามกำลังเฮ็ดที่นี่เวลาคนที่เบิ่งข้อมูลหรือว่าเขาอยู่เบิ่งคลิปเขาสิเลือกเบิ่งเด้ ว่าคลิปใดเขาเบิ่งแล้วเขาได้ประโยชน์นะคือกันกับเฮาหั่นล่ะเฮาเบิ่งคลิปคันคลิปใดเฮาบ่ได้ประโยชน์บางทีเฮาก็บ่เบิ่ง การที่ติดตามคนคือกันนะครับคันเฮาติดตามเขา เฮาก็ต้องเบิ่งก่อนว่า เฮาสิได้ประโยชน์อิหยังจากช่องนี้จากเฮาติดตามนะบางคนติดตามซื่อแต่บ่ได้อิหยังเลยเขาก็ติดตามซื่อแต่เวลาเห็นคลิปบางทีเขาเลื่อนผ่านเขาบ่เบิ่งเพราะว่าเขารู้ว่ามันมันบ่มีประโยชน์บ่ได้สาระเนาะ ผมก็บ่ได้เชิงกับว่าคลิปทุกคลิปต้องมีประโยชน์เสมอไปนะบางคลิป บ่ได้แบบว่ามีสาระอิหยังแต่ว่ามันเป็นการถ่ายทอดในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่เป็นการถ่ายทอดเรื่อง entertain เป็นการถ่ายทอดเรื่องความรู้สึก คนก็สิกดติดตามคือกันนะครับเป็นข้อคิดเป็นแนวคิดดีๆก็เขาก็ติดตามคือกันนะครับมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะบ่จำเป็นว่าต้องเป็น ที่ได้ประโยชน์อย่างเดียวบางทีแต่ว่าเราต้องพยายามสอดแทรก เนื้อหาสาระที่มันมีประโยชน์ให้กับผู้ชมผู้ฟังเพราะว่าซุมื้อนี้มันยุคของข้อมูลแห่งการแข่งขันคนที่พยายาม แข่งขันกันนะครับเฮ็ดคลิปเฮ็ดโปรโมทสินค้าอิหยังก็แล้วแต่นะ เราต้องเน้นเนื้อเนื้อหาข้อมูลเป็นเป็นใจความสำคัญหลักในการเฮ็ด นะ คือกัน ที่ผมได้มาบอกนี่แหละอันนี้ก็ถ่ายคลิปไปกินไปบอกไปนะให้ความรู้ไปนำกินไปนำ นะครับ อันใดบ่ถูกเพื่อนๆผู้ใดที่มีความรู้ หรือว่าหรือว่าเป็นนัก creator ก็มาให้ข้อมูลกันนะครับเนาะบ่ถูกบ่ผิดการแสดงออก การให้ความรู้การแนะนำ บางคนสังเกตเบิ่งบางช่องเขาเจ้าดังแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้มาอัดคลิปแล้วก็มาเว้าให้ฟังซี้นะครับเพราะหยัง ก็บ่ได้ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกมันก็เป็นแบบแนวไผแนวมัน มีอยู่ว่า เฮ็ดจั่งใด คนสิหยุดเบิ่งคลิปเรา ที่ผมเคยแนะนำไปแล้วในหลายๆคลิปบางคนอาจสิบ่บ่เชื่อ บางคนอาจสิสิมองว่าไร้สาระ คือคือเนื้อหาจริงๆแล้วใจความสำคัญหลักตามที่ผมได้แนะนำไปคือ เรื่องความสวยงาม เรื่องคุณภาพของวิดีโอ เรื่องความชัดเจนความสวยงามจะมาเป็นอันดับหนึ่งเขาสิเลื่อนผ่านหรือบ่เลื่อนผ่านเบิ่งคลิปเราเนี่ย อันดับแรกเลยคือความสวยงามความชัดเจนเนาะ คันภาพดำๆมืดๆเมื่อบางเทื่อเนี่ยมันอาจขึ้นฟีดจริงนะแต่ว่า บางคลิปบางอันอาจสิได้ยอดวิวหลายบางช่องโตจากคลิปสั้นๆคลิป แบบคือง่ายๆแบบคลิปแบบบ่ได้แบบ มีเนื้อหาที่สำคัญมากแต่ว่าเขาดังเขาดังจากคลิปนั้น แต่แล้วก็หลังๆมายอดวิวลดลงลดลงเรื่อยเพราะว่าหยัง สาเหตุที่ผมบอกว่าที่คลิปมันลดลงยอดวิวลดลงเพราะหยังเพราะว่าหนึ่ง เฮาบ่ได้พัฒนาตัวของเฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงเฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการนำเสนอให้มันที่ดีขึ้นนะครับ ในเมื่อเฮาบ่ได้เฮ็ดรูปแบบที่มันมีการ อ่านำเสนอที่หลากหลายว่าง่ายโลดเนาะความสวยงาม อิหยังต่างๆมันบ่ได้เขาก็เบื่อเขาก็เปิดไปเบิ่งช่องอื่นเขาเห็นอื่นเขาก็เบิ่งคนอื่นโอ้คนนี้คือถ่ายภาพงามแต่เขาก็เปิดไปเบิ่งนะครับ ประมาณนั้นคือกัน นี่แหละที่ที่ผมพยายามบอกเพื่อนๆอยู่เสมอว่าเฮ็ดคลิป คันเฮาสิกระโดดเข้ามา เฮ็ดคลิปพวกนี้อีหลีเฮาต้องแบบ ต้องศึกษาเนาะทักษะคันเฮาเฮ็ดบ่ได้ อีหลี ผมสิพยายามเฮ็ดคลิปสั้นลงสอนบ่ได้มาสอนดอกแนะนำเพื่อนๆเนาะทุกครั้งที่ที่อันนั้นผมจะบอกว่าแนะนำผมบ่ว่าสอน มันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับเขาเป็นนักเรียนเขาเป็นครูมันบ่แม่นสิแนะนำกันเนาะเป็นการอ่าเป็นการให้ความรู้กันขอบคุณครับเป็นการให้ความรู้กันเป็นการแบบ ซอยกันเนาะเรื่องใดผู้ใดพอเฮ็ดอิหยังใดก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ สู่ไปนำการสร้างคือเงินว่าไงเงินมันอยู่ในอากาศเจ้าของบริษัทพุ่น มากพุ่นเขาอยู่ต่างประเทศพุ่นเนาะครับ เฮานี่อยู่ประเทศ ที่ว่าอยู่นำกันเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ในประเทศเดียวกันเฮาต้องแบบต้องซอยเหลือเกื้อกูลกันนะอย่าไปย้านกันได้ดีครับพี่น้อง บางคนฮู้บ่อยากบอกหมู่ย้านหมู่มาเล่นมาเฮ็ดนำ คือสำหรับผมเราอยากให้หมู่นะมาเฮ็ดนำกันเลยมาเล่นนำกันหลายๆจังสิซอยดันกันนะครับผลักดันซอยกันสร้างซอยกันแล้วก็เฮ็ดให้ เพจให้ช่องของเฮาเนี่ยโตไปนำกันนะครับ ได้เงินนำกันบ่ง่ายโลด นะครับเดี๋ยวคันมื้อใดมื้อหนึ่งนะ คันยอดเงิน ยอดเหรียญผมขึ้นเดี๋ยวผมสิมาเปิดโชว์รายได้ให้เบิ่งว่าเฮ็ดส่ำนี้มันได้ส่ำนี้ ผู้ติดตามมีส่ำนี้มันได้ส่ำนี้แต่จริงมันอาจสิผิดกฎนะแต่ว่าผมสิพยายามให้เพื่อนๆเห็น แล้วก็มันสิเฮ็ดให้เฮานี่ มีความที่แบบว่าอยากมุ่งมั่นพยายามแล้วก็สิพยายามสร้างพยายามเฮ็ดเพราะว่ามันมองถึงโอกาสมองเห็นโอกาสมองเห็นรายได้ มองเห็นความเป็นจะเป็นไปได้ฮะ อร่อยอยู่นะ แล้วกุ้งไม่ค่อยสุกนะลูกเนาะขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปใส่เด้อมื้อนี้เบิ่งก่อนมีสาระอีหลี
โอ้เขาจะฟังยาวขนาดนั้น
อืม ผมสิพยายาม อัพคลิป ที่ เฮ็ดแล้วคนเบิ่งคนฟังได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าหยังติ เพราะว่าคลิปเนี่ย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮาถ่ายคือหยังเฮาถ่ายกินเนี่ยคันบางเที่ยเฮาเว้าเฮากินอย่างเดียวเนาะคนเบิ่งอาจสิบ่ได้ประโยชน์หยังอาจสิได้เบิ่งแค่ว่าอยากกินนำซื่อๆ แต่ว่าคันเฮ็ดไปแล้วกินไปนี่ แต่ว่าคันเฮายังเฮ็ดอาหารบางคนเขาเฮ็ด เขาสิแนะนำวิธีการขั้นตอนเทคนิคอิหยังซี้เขาก็สิเว้า ไปอันนั้นคือเป็นเชฟเป็นระดับมืออาชีพเนาะเฮาบ่แม่นระดับมืออาชีพบางทีเฮาเฮ็ดอาหารเฮาเฮ็ดตามแบบที่เฮาเฮ็ดได้เพราะเฮาเฮ็ดเป็นบางคนเขาเบิ่งอาจสิเบิ่งเพลินซื่อๆนะครับแต่บ่ได้อิหยัง คือกันล่ะบางเที่ยผมก็เฮ็ดคลิปบางคนเบิ่งอาจสิมองว่าคลิปนี้มันบ่มีประโยชน์อิหยังเลยบ่ได้สาระหยังเสียเวลานะ จริงๆแล้ว เฮาพยายามคิดบวกไว้ก่อน อาจสิมีคนสิบคน ที่เบิ่งคลิปเฮาแล้ว มองว่าไร้สาระอาจสิมีอีกสองคนที่เบิ่งแล้วเขามองว่ามันมีประโยชน์เขามองว่ามันคือโอกาสเขามองว่ามัน คือการอ่าฮีลใจฮีลความรู้สึกในบางเรื่องบางโอกาสบางสถานะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮ็ดไปเลยครับพี่น้อง อย่าไปสนคำเว้าคน อย่าไปสน คำนินนินทาคำคำจาคำเว้าคนเนาะเฮาเฮ็ดเฮาสบายใจ เฮ็ดไปแล้วบ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดไปสร้าง กระทบสิทธิ์ผู้ใดนะเฮาเฮ็ดไปเลย นะครับเนาะ ฉะนั้นแหละ ผมสิแนะนำวิธีการเฮ็ดเนี่ยเพราะว่าผมมีความรู้ด้านเทคโนโลยีด้านการถ่ายทำการอิหยังต่างๆนะ แต่ว่าการนำเสนอผมอาจสิบ่ทันได้เก่ง ทักษะ การ create เรื่อง entertain ผมอาจสิบ่ทันได้เก่ง แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่า ผมสิพยายาม สอดแทรกเนื้อหาความรู้แล้วก็สอดแทรกเทคนิคต่างๆในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เพื่อนๆได้รับทราบเนาะ ว่างๆผมสิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ดคลิปแนะนำคันผู้ใดติดตามไว้แล้วนะครับ คันอยากสิสร้างอาชีพสร้างรายได้จากพวก Reels พวก Facebook พวกนี่อีหลีเนี่ยผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปสอนแนะนำว่าเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะวิธีการที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดง่ายๆคันผู้ใดบ่อยากตัดต่อโปรแกรมตัดต่อมันเฮ็ดยาก แค่เปิดโปรแกรม Reels ขึ้นมาแล้วก็ถ่าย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 แล้วก็เป็นวิดีโอที่สวยงามได้คือกันนะครับผมสิพยายาม support ทุกคนนะที่เข้ามา ให้กำลังใจแล้วก็ช่วย ในการดัน คลิปดันช่องกันนะครับเนาะ เปิดโอกาสให้ของเปิดโอกาสให้หมู่นะครับ เป็นการ ให้ความรู้เพื่อนๆเป็นการแนะนำกันนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนกันบ่แม่นการสอนนะบ่มีผู้ใดเป็นอาจารย์ดอกอยู่ในนี้ ก็มีแต่เป็นแบบ มือใหม่ทั้งนั้นผมก็เป็นมือใหม่นะยอมรับว่าเป็นมือใหม่เพราะว่าหยัง ผมก็บ่ได้มีผู้ติดตามหลายแล้วก็บ่ได้เป็นช่องที่ที่โด่งดังว่าง่ายๆเลย ก็มือใหม่คือกันนะครับแต่ว่า โอเคสำหรับมื้อนี้ก็คลิปยาวหลายๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมรับฟังเดี๋ยว มื้อหลังผมสิมาเฮ็ดคลิปแล้วก็แนะนำ พูดคุยกันทักทายกันแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้คันคลิปโดนใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับสวัสดีครับ